เฮาสิถอดก่อน
เฮาสิถอดตัวแม่ เอาแม่เบิดเลย
ตัวแม่เฮาสิถอดทิ้งเบิดเลย ถอดยอดเบิด ถอดยอดเบิด ตัวผู้นี่คือไว้ผสมเกสรอย่างเดียว เพราะว่าเขาเผื่อไว้แล้ว
ครับ
มันสิเป็นดอก มันสิเกสร ตัวแม่เฮาสิบ่ให้มีเกสรเลย เฮาต้องตรวจสอบให้ละเอียดเลย
ครับ
อย่าให้มีในเกสรในตัวแม่เลย เฮาต้องถอดให้เบิด มันดีตัวใดหลังเฮาก็มาต้องมาเดินทวนเฮา ขึ้นกระแทกก็แนมเบิ่งว่า เนี่ยในล็อกของเฮานี่ 3 เมตรนี่ ในระยะ 3 เมตรนี่ เฮาต้องแนมเบิ่งแล้วว่ามันมีเกสรตัวแม่บ่ ตัวที่เฮาถอดบ่ถืกกัน
ครับ
เฮาก็ต้องมาตามทวนทวนให้ดีนะครับ เฮาก็สิมาตามทวนถอดถอด
จุดประสงค์ที่เขาให้ถอดนี่เพราะอิหยัง คือเขา
คือสิบ่ใช้เกสรของตัวแม่ครับ ให้ใช้ตัวนี้ผสมพันธุ์อย่างเดียว ให้เกสรของตัวผู้ผสมพันธุ์กับไอ้ที่ว่ามันสิเป็นไหมขึ้นมาเนาะ
ไหมขึ้นมาเนาะ
ตัวแม่ขึ้นมาสิเป็นไหมเป็นฝักนี่ เขาสิใช้เกสรของตัวผู้มาผสมพันธุ์กับไหมตัวนี้ เขาห้ามว่ามี เพราะข้าวโพดมันสัญชาตญาณของมัน มันสิขึ้นมา มันสิมีฝัก แล้วก็มันสิมีเกสรแม่นบ่
ครับ
เขาสิตัดทิ้งไปเลยเกสรของตัวแม่นี่ เขาสิใช้เกสรตัวนี้มาผสมพันธุ์
ครับ
กับไหมของตัวแม่นี่แหละ เขาสิถอดยอดเบิด
สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรอีสานคนรักป่า พ้อกับพี่น้องคือเก่าครับ
นี่นะ
มื้อนี้พามาเบิ่งนะครับ ข้าวโพดแปลงใหญ่
แปลงเก่าละ
แปลงใหญ่แปลงเก่า
แปลงปีแล้ว
18 ไร่นะครับ ปีนี้ผม
ปีแล้ว
แปลงนี้เคยมาถ่ายปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวปีนี้สิมาสอบถามว่าปีใดปีที่แล้วเพิ่นเฮ็ดนะครับ ได้กำไรหลายปานใดนะครับ มันคุ้มค่าบ่กับการเฮ็ดข้าวโพดแบบข้าวโพดพันธุ์นะครับ หรือว่าข้าวโพดถอดยอดนะครับ เดี๋ยวสิมาสอบถามคุณพ่อเพิ่น ให้เพิ่นเล่าให้ฟังนะครับ กับพ่อน้ำเจ้าของแปลง สวัสดีครับพ่อน้ำครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เนี่ยคือเก่าคือเก่าครับ ก่อนคือเก่าล่ะ
เป็นจังได๋ปีกายได้เฮ็ด
ก็โอเคอยู่ครับ ถือว่าผ่านอยู่
ผ่านอยู่แม่นบ่ครับ
ครับ หักไอ้อัตราเหลือก็ยังเหลืออยู่ครับ สองกว่าอยู่
ครับ
ถือว่าธรรมดาก็ถ้าเทียบแล้วมันก็เหนือกว่าอาหารสัตว์อยู่ครับ
ครับ
แต่มันก็ต้อง มันต้องดูแลแบบสิหนักเติบอยู่ครับ แต่ว่าก็ถ้าเราเข้าใจระบบของมันก็บ่ยากปานใดดอกครับ ก็เข้าใจได้นี่ ซ้ำนี่ล่ะ ผมลงใหม่นี่ ก็นี่ล่ะ คือ
ปีนี้ก็ปลูกซ้ำเก่า
ซ้ำเก่าครับ
18 ไร่
แม่นครับ พื้นที่ซ้ำเก่านี่กำลังอายุได้ ผมปลูกไอ้ตัวผู้แรก ผู้แรกนี่นะครับเนี่ย ผู้แรกนี่วันที่ 20 ครับ
ใส่ผู้แรก
นี่ผู้แรก 20 ครับ ผู้แรก 20 ไม่ได้ขึ้นนี่ สามสี่ใบละ
ครับ
ผู้แรก 20 ตัวนี้ล็อกนี่มาตัวแม่นะครับ กำลังงอก ตัวแม่เนี่ยวันที่ 24 ครับ นี่มันจะเป็นผู้สอง นี่ตัวกลางนี่ผู้สอง นี่ผู้สองนี่ปลูกวันที่ 22 ครับ มันจะห่างกันอยู่ 2 มื้อเขาจะปลูกใหม่
ครับ
2 มื้อ 2 มื้อเขาจึงปลูกเนี่ย
โอ้ มัน
ปีนี้เขาสิเฮ็ดแบบใหม่ครับ เขาสิให้มาแทรกกลาง คือเขาบ่เสียพื้นที่ ปีที่แล้วเนี่ยมันสิใส่ตรงนี้เลย เขาหักออกไป เขาสิเสียพื้นที่จาก 60 เป็น 120
ครับ
เออ เฮาเสียเลย ปีนี้เขาแทรกกลางเป็น 30 โต 30 บัดนี้เฮาหักตัวผู้ไปแล้ว เฮาก็เหลือ 60 คือเก่าครับ
มันก็สิเหลือ 60 เบิดเลยเนาะ
แม่นครับ มันสิเป็น 60 เบิดเลย เฮาสิบ่เสียพื้นที่ครับ
ครับ
เออ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นก็บอกว่าดีอยู่
บ่มีผลเนาะว่ามันสิถี่หม่องนี้
เนาะ ไม่ บ่เกี่ยว บ่เกี่ยวกัน เพราะว่าเฮาแล้วแต่วางสายตัวนี้บ่มีปัญหาหรอกครับ ระยะเพิ่นก็คำนวณมาแล้วล่ะ
ครับ นี่คือข้าวโพดแบบเมล็ดพันธุ์เนาะ
เมล็ดพันธุ์ครับ ปลูกการผสมพันธุ์เมล็ดพันธุ์ครับ แบบนั้นแหละ
อายุหลายปานใดก่อนตัวที่เฮาสิถอดยอดมันออกนะ
มันก็ช่วงมันอยู่จะประมาณ 100 มันสิเป็น 90 กว่ามื้อครับ ไอ้เฮาสิเริ่มถอดยอดแล้ว เพราะว่าตัวแม่มันขึ้นมา มันสิลำดาบ มันสิออกยอดเนาะ มันสิเริ่มออกดอกกัน
ครับ
เฮาสิถอดก่อน
เฮาสิถอดตัวแม่ เอาแม่เบิดเลย
ตัวแม่เฮาสิถอดทิ้งเบิดเลย ถอดยอดเบิด ถอดยอดเบิด ตัวผู้นี่คือไว้ผสมเกสรอย่างเดียว เพราะว่าเขาเผื่อไว้แล้ว
ครับ
เออ มันสิเป็นดอก มันสิเกสร ตัวแม่เฮาสิบ่ให้มีเกสรเลย เฮาต้องตรวจสอบให้ละเอียดเลย
ครับ
อย่าให้มีในเกสรในตัวแม่เลย เฮาต้องถอดให้เบิด มันดีตัวใดหลังเฮาก็มาต้องมาเดินทวนเฮา ขึ้นกระแทกก็แนมเบิ่งว่า เออ เนี่ยในล็อกของเฮานี่ 3 เมตรนี่ ในระยะ 3 เมตรนี่ เฮาต้องแนมเบิ่งแล้วว่ามันมีเกสรตัวแม่บ่ ตัวที่เฮาถอดบ่ถืกกัน
ครับ
เฮาก็ต้องมาตามทวนทวนให้ดีนะครับ เฮาก็สิมาตามทวนถอดถอด
จุดประสงค์ที่เขาให้ถอดนี่เพราะอิหยัง คือเขา
คือสิบ่ใช้เกสรของตัวแม่ครับ ให้ใช้ตัวนี้ผสมพันธุ์อย่างเดียว ให้เกสรของตัวผู้ผสมพันธุ์กับไอ้ที่ว่ามันสิเป็นไหมขึ้นมาเนาะ
ไหมขึ้นมาเนาะ
ตัวแม่ขึ้นมาสิเป็นไหมเป็นฝักนี่ เขาสิใช้เกสรของตัวผู้มาผสมพันธุ์กับไหมตัวนี้ เขาห้ามว่ามี เพราะข้าวโพดมันสัญชาตญาณของมัน มันสิขึ้นมา มันสิมีฝัก แล้วก็มันสิมีเกสรแม่นบ่
ครับ
เขาสิตัดทิ้งไปเลยเกสรของตัวแม่นี่ เขาสิใช้เกสรตัวนี้มาผสมพันธุ์
ครับ
กับไหมของตัวแม่นี่แหละ เขาสิถอดยอดเบิด นะครับ เขาสิถอดออกเลย
เพื่อบ่ให้มันกลายพันธุ์พร้อมบ่
แม่น บ่ให้กลายพันธุ์นี่ เฮาต้องละเอียดยิบเลยนี่ อ๋อ คือบ่ให้กลายพันธุ์ ถ้ามีเกสรตัวแม่ขึ้นมาปุ๊บนี่ มาผสมพันธุ์กับไหมที่ว่าในต้นตัวแม่มันสิกลายพันธุ์
ครับ
เออ นี่ล่ะคือปลูกตัวผู้ตัวแม่ หมายถึงว่าให้เกสรของตัวผู้ตัวนี้มาผสมกับไหมตัวแม่ ตัวแม่นี่สิบ่ให้มียอดเลย บ่ให้ออกดอกเลยเขาสิถอดทิ้งให้หมดเลย
ครับ โอ้
ครับ นะครับ เขาสิถอดทิ้งหมดเลยนี่ ห้าแถวนี่เขาสิถอดทิ้งให้หมด
ครับ
เออ ก็สิมีตัวผู้ไล่มาเลยจากพุ้นห้าแถว เขาสิถอดทิ้งหมดเลย แล้วก็มีเกสรตัวผู้ ก็สิไปผสมพันธุ์นำกัน นำมาล้างกันนี่ล่ะ
ครับ
กับไหม
บัดถ้ามันผสมพันธุ์แล้ว บัดเฮาก็ถอดตัวผู้ถิ่มบ่บัดนี้
ตัวผู้นั่นคือถึงอายุเฮาคำนวณแล้วว่า คือมันเบิดเกสรแล้ว เฮาก็หักไปติล่ะ ไปให้งัวเฮาหยังก็ได้
อ๋อ บ่มีผลหยัง
บ่มีผล บ่ได้เกี่ยวเลย คือว่าคือเกสรหมดแล้ว ตัวผู้เกสรหมดแล้ว คือผสมพันธุ์แล้ว คือไหมตัวแม่ขึ้นมาแล้ว คือมันผสมแล้ว
ครับ
เอาตัวผู้เฮาก็หักไปเลย ไปบดให้งัวหยังเฮาเลย
โอ้ ตัวผู้คือเอาเกสรมันอย่างเดียวเนาะ
ครับ เอาเกสรอย่างเดียว บ่ได้เกี่ยวฝัก อย่าให้มีค้างนะครับ ในแปลงนี่ ต้นผู้ต้องเอาออกให้เบิดเด้
ออกหมดเลย
เออ เอาออกเบิดเลย ต้นผู้นี่ต้องให้เกลี้ยงเลย ว่าถึงเวลาคือเอาออกให้เบิดเลย บ่ให้มีค้าง บ่ให้มีเมล็ด เพราะว่าตัวผู้ขึ้นมามันก็ต้องมีฝักอยู่แล้ว สัญชาตญาณของมัน
ครับ
แต่ว่าเฮาต้องเอาออกให้เบิด เฮาอย่าให้มันมีตกค้างในแปลง
ครับ
ครับ เพราะการปลูกเมล็ดพันธุ์ เพราะการผสมพันธุ์นะครับ เฮาต้องเฮ็ดให้ละเอียด
บัดในเรื่องการดูแลจัดการเนี่ย บัดดูแลคือข้าวโพดทั่วไปบ่
มันก็
การให้น้ำให้ปุ๋ย
แม่นคือเก่าล่ะครับ คือเท่าๆ กันนั่นล่ะ ปกติล่ะ 30 มื้อ 25 มื้อ ผมก็เริ่มสิตีน้ำแล้วครับ ใส่ยูเรียล็อตแรกไว้ก่อน ธรรมดาแล้วก็เปิดน้ำสปริงเกอร์ของผม สปริงเกอร์ก็แบบปีบางหันล่ะ ที่เห็นนั่นน่ะ ครับ แล้วผมก็ใส่ปุ๋ยก็ตีน้ำไปเรื่อยๆ ก็ตามอายุมันล่ะครับ ล็อตแรกก็ยูเรียก่อน
ครับ
มาหลังๆ ก็เริ่มมันสิเข้าฝัก เฮามาใส่ปุ๋ยสูตรครับ
สูตร 15
เออ 15 กับ 13 3 21 เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาให้มาแล้ว ในโพเซลก็มา มัน 25 4 25 มันก็แล้วแต่ก็ได้คือเก่าอะครับ สำคัญนี่แหละ พวกนี่แหละ ไอ้เชื้อราเนี่ย เฮาก็เบิ่งนำแน่ครับ เชื้อรา พวกเชื้อรา พวกไอ้เพลี้ย แต่ว่าก็บ่ได้ หนอนก็คิดว่าคือสิบ่หนักปานใดดอกปีนี้
ครับ
เนี่ย
ก็คือระยะเฮาก็ยังยึด 60 แม่นบ่ครับ
แม่นครับ ปีนี้ก็ 60 คือเก่าครับ ในระยะแถว 60 นี่แหละคือหักตัวผู้ออกนี่มันก็เหลือ 60 คือเก่า
ครับ
นี่ คือนี่ จากตัวผู้นี่มานี่คือ 30
30
เออ ทางนี้มันก็ 30 มันก็ผู้สุกได้ผู้ถือได้
ครับ
ถือเขาหักออกมันก็เหลือ 60 เออ มันบ่ได้เสียไง เออ ถ้าแถวปกติมันก็ 60 นี่ปกติ
ครับ
60 แล้วก็ไปจังนั้นครับ มันสิบ่ได้เสียของเฮา
โอ้ แสดงว่าปลูกใหม่ๆ นี่เฮาบ่ต้องให้น้ำเลยบ่ครับนี่
บ่ครับ ต้อง 25 มื้อถึง 30 มื้อ เริ่มใส่ปุ๋ยรอบแรกครับ เฮาเริ่มตีน้ำ
มันก็ยังอยู่ได้แม่นบ่ข้าวโพด
แม่น ก็อยู่ได้ บ่มีปัญหาดอก เฮาก็ระวังแต่ว่า เออ มันก็ช่วงนี้ฉีดก็ยังบ่ได้ มันยังอ่อนแออยู่ เออ ครับ อีกจักหน่อยเวลาสามสี่ใบ
เรื่องหญ้าเนี่ยบัด เรื่องวัชพืชเนี่ยบัด
เออ คุม นี่คือฉีดยาคุม
พ่อฉีดแล้วบ่นี่
แม่นครับ ฉีดแล้วนี่
ฉีดยาคุมแล้ว
แม่นครับ
ฉีดตอนไหน ตอนปลูกใหม่ๆ เลยบ่ หรือจังได๋
บ่ มันไอ้ตัวนี้มันสองสามมื้อ แต่ว่าคือปลูกแล้วมันระยะถ้ารวมกันแล้วจากผู้แรกผู้สองถึงตัวแม่มัน 5 มื้อ เออ ก็จังฉีดนะ
ข้าวโพด ข้าวโพดถ้ามันงอกขึ้นมา เฮาก็ฉีดได้เลยบ่
เออ ได้ครับ บ่มีปัญหาครับ
บ่มีผลต่อข้าวโพดแม่นบ่
บ่มีผล นี่ล่ะ นี่มันเหี่ยวเลยนี่ มันงอกขึ้นมาก็ซ่าง แต่ว่า
โอ้ มันก็ พวกหญ้าพวกหยังเนาะ
เออ หญ้าอ่อนๆ นี่มันมีปัญหาครับ มันตายได้ มันเป็นยาคุมข้าวโพดโดยตรงครับ เป็นยาคุมของข้าวโพดโดยตรง
ยาตัวใดล่ะ ยาคุมตัวพ่อใส่ ยายี่ห้อหยัง
มันเป็นในของสามัญก็อาซาซีนนะครับ
อาซาซีนบ่
ครับ อาซาซีน แต่ว่าถ้าทั้งคุมทั้งฆ่า บางคนก็คือคุมฆ่า มันไปใส่ของ แต่ว่าโฆษณาให้เขาอีกแล้วเนาะ มันคาลารีดเนี่ย ถ้าคุม
<laughs>
แต่ว่าให้ปล่อยมันงอกขึ้นก็ได้ครับ ใส่ ครับ พวกคาลารีดพวกนี้ก็ได้ ว่าแนะนำกันว่าผู้สิปลูกดอก <laughs> แต่ว่าโฆษณาให้เขามันก็บ่ถูกต้อง
มันคือเกิดสองต้นสองต้นพ่อซุ่ม
ก็บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง มันขึ้นอยู่กับไอ้เครื่องเฮาครับ
โอ้ ขึ้นอยู่กับ
เครื่องเฮาต้องการว่าอยากให้มันเป็นแนวนี้ เออ นี่ตัวผู้ให้เกิดหลายๆ สิแฮ่งดี
โอ้ ผู้หลายแฮ่งดีบ่
แม่นครับ เกสรมันเวลาเฮาผสมพันธุ์มันสิหลาย
ผมเห็นมัน
21 31 นี่ให้ดีที่สุดเลย เออ นี่นกก็วนอยู่เด้ครับ นี่นกกระจอกเนี่ยมันนอนๆ สินอนเนี่ยมันมาเด็ดนี่
โอ้ เออ นี่บ่ครับ
นี่แหละห้อยจ่อๆ ไว้การเบิ่งหนอนนะครับ นก
โอ้ นี่คือศัตรูอีกชนิด
เออ ชนิดหนึ่ง แต่ก็เฮ็ดเพิ่นบ่ได้ดอก ก็ธรรมดาละ
เออ
ธรรมชาติของเพิ่น
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นก็เด็ด แต่ธรรมดาแหละ ก็บ่ปานใดดอก เรื่องธรรมชาติซื่อๆ ครับ
ก็บ่ค่อยมีโรค อันนี้หยังหลายอันบ่
ก็เบิ่งก่อน แต่ว่าหนอนจักสิส่ำใด สิเก่งส่ำใดปีนี้ก็คือแนมเบิ่งว่า เออ ก็คือจั่งบ่เห็นปานใด นี่ ครับ ก็เบิ่งภาพเดี๋ยวนี้มีแต่นก หนอนก็คือบ่เห็น บ่เห็นหนอนนะครับ เออ ก็มีแต่นก มีแต่นกเจาะธรรมดา
บัดนี้ถามเรื่องการลงทุนแหน่ พ่อลงเฮ็ดทั้งเบิด 18 ไร่นี่ ลงทุนหลายบ่ครับ
ถ้ารวมเบ็ดเสร็จกันที่จริงเด้อ ถ้าทุนเขานี่ของผมนี่ก็ ของเขาเองเนี่ย 80,000 80,000 บัดนี้เฮามาไล่ค่าไฟเฮานำ ค่าไฟ เอาตีเฉลี่ยเลยว่าเต็มๆ เลยว่า 150,000 ครับ ตีแบบแต่ตีสูงเลย 150,000 ถึงมาค่าหักของค่าหักนี่ของผม 18 ไร่ผมสิอยู่ 30,000 ว่า
ค่าจ้างหักอีก
ครับ เออ ค่าจ้างหัก ตีว่า
คือรวมหมดทั้งเบิดเลยบ่ 18 ไร่รวมหมดทุกอย่างเลยนี่
ครับ คือเบ็ดเสร็จนี่คือหักค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จเลย
150,000
ค่าไฟค่าหยัง เออ ตีว่า 150,000
โอ้ย
เออ ผมก็ได้ 300,000 กว่า แต่ว่าก็หักค่าใช้จ่ายแล้วมันก็เหลืออยู่ 200,000 กว่าบาท
แต่ถือว่ายังได้อยู่เนาะ
เออ ยังได้ ยังเหลือก็ เออ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
ครับ
ผ่านอยู่ แต่มาเทียบว่าใส่ข้าวในน้ำเฮานะ หักค่ามันทั้งค่าไถค่าตีทุกอย่างเลย คือรวมในเบ็ดเสร็จตัวนี้เลย
ครับ
เออ ก็เหลืออยู่ครับ ปีละ 200,000 อยู่ คิดง่ายว่าเอา 200,000 ซะ ก็ใช้เวลาก็บ่โดนดอก
ครับ
คิดว่าง่ายน่ะ คือเดือนแรกเฮาบ่ได้ยุ่งมันดอก แล้วก็เดือนสุดท้ายที่ว่ารอมันแห้ง ถ้าบ่ดูก็หดไปเรื่อยๆ นะ มันสิหนักอยู่ในระยะเดือน 3 เดือน 2 เดือน 3
ครับ
ไปปลายเดือน 4 นะครับ 4 เดือน เพราะคิดว่า 120 วันเนี่ย เฮาคิดง่ายๆ คำนวณไปเลยครับ
ครับ
นั่นแหละ
ถ้าเปรียบเทียบระหว่างเฮาปลูกแบบนี้ 18 ไร่ส่ำกัน กับแบบที่ใช้แบบรถเกี่ยวเลยนะ
อาหารสัตว์บ่ครับ
แม่นครับ อาหารสัตว์นี่
อาหารสัตว์ผมเคยปลูกมาแล้ว ก็เคยเทียบกันแล้ว แต่ว่า เออ มันก็บ่ยาก เฮาก็บ่ต้องมาเสียเงินค่าหัก
ครับ
เออ เฮาบ่ค่าหัก ค่าถอดยอดนี่ ค่าถอดยอดบ่หลายดอก ค่าหักมันสิหลาย มันก็ แต่ว่าอาหารสัตว์นี่ผมเคยปลูกมานี่ก็แปลงนี่ท่อกันแหละครับ มันก็ ครับ เหลือปีละแสนกว่า 110,000 120,000 ครับ เออ มันแต่ว่าเฮาแต่ต้องเฮ็ดให้ได้ อย่าแต่ต่ำกว่าไร่ละตัน 5 เด้ มันยืนได้
ครับ
เออ มันสิถึง บัดก็เบิ่งว่าราคาว่าปีนี้มันเขาให้เท่าไหร่ 8 บาท 9 บาท
ตัวนี้เขาประกันราคาให้หลายปานใดนี่
แม่น ตัวนี้นี่ของผมนี่มัน 17 บาทครับ
17 บาทประกันให้เลย
เออ 17 บาทนี่คือประกันแน่นอน คือเฮ็ดได้ก็คือได้ 17 บาทนี่คือหักทั้งฝักขาย
ครับ
บ่ได้เกี่ยวแต่เม็ด คือ เมื่อหดน้ำยังสดๆ คือถึงเวลาหักก็คือเขาไปปอกคือหักขายไปเลย ยังฝักเขียวก็ซ่าง แต่ว่าอายุมันได้ คือเมล็ดพันธุ์สามารถงอกได้ เขาไปอบเอง
โอ้
เขาขายทั้งฝักเลยตัวนี้
ครับ
ครับ นี่แหละ ตัวนี้ 17 บาทครับ
ตัวนี้มันก็คือความเสี่ยงบ่มีเรื่องราคาเนาะ
ครับ เรื่องราคาบ่ต้องคิดเรื่องความเสี่ยง แต่ว่าเฮาเฮ็ดให้งามเท่าใดคือให้ได้ 2 ตันยิ่งดีแล้ว
นั่นเองได้หลายนะครับ เอ้า นะครับ ถือว่าเป็นการปลูกข้าวโพดอีกแบบ
เด้อ ก็นะครับ สงสัยได้ก็มาถามเบิ่งเด้อ
เอ้า ฝากเบอร์พี่น้องเขาเนี่ย ถ้าเพิ่นอยากโทรมาสอบถามให้ปลูกข้าวโพดแบบคือพ่อ
098
ครับ
072
ครับ
9187 ครับ
9187 เนาะ
ครับผม พ่อน้ำ
พ่อน้ำบ้านโนน
บ้านโนนครับ โทรมาถามได้ สงสัยหยังไอ้เรื่องยาเด้อ ก็มาถามเบิ่งง่ายๆ บางทีเดี๋ยวนี้ผมก็ลดต้นทุน เพราะเฮ็ดสวนทุเรียนฮู้แล้วว่ามันบางสิ่งบางอย่างเฮาบ่จำเป็นก็อย่าไปใส่หลายๆ นำเขา มันของถูกๆ ก็ได้ดีอยู่ครับ
ตัวใดสิลดต้นเท่าไหร่ก็ลดเนาะ
แม่น มันก็มีของถูกๆ อยู่ แต่ว่าดี ราคาถูกก็มีหลายครับ
ครับผม อ้าว วันนี้ขอบคุณหลายครับผม
โทรมาถาม
ขอบคุณหลายครับผม
ครับ ครับ นะครับ เด้อ อันนี้ของใส่ก็มาถามกันเบิ่งเด้อ
นะครับ ไผสิปลูกข้าวโพดแบบเมล็ดพันธุ์เนี่ย โทรมาถามเพิ่นได้ครับ เพราะเพิ่นมีประสบการณ์ ประสบการณ์จักปีพ่อเนี่ย ปลูกแบบนี้มา
ปีที่ 5 แล้วครับ
ปีที่ 5 เนาะ
ครับผม
นี่เพิ่นสิมีความรู้เรื่องการเฮ็ดข้าวโพดเมล็ดพันธุ์หลากหลายนะครับ
มันจัดการนี่ล่ะ มันก็ แต่ว่าก็คือเขาใส่พันธุ์เดิมเขาแล้ว แต่คันเขาบ่เปลี่ยนแปลงพันธุ์มันก็โอเคอยู่ครับ นี่เขาก็ใส่พันธุ์เดิมมันก็ยังอยู่ ก็คิดว่าเฮ็ดได้ เขาจึงใส่พันธุ์เดิมก็คิดว่าบ่ผิดพลาดนะ เห็นการงอก ฮู้ว่าอัตราการงอกส่ำนี้เฮาคำนวณแล้ว แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดได้แล้ว สำคัญว่านี่ล่ะเด้อ เครื่องสุกนำเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสิเอาเครื่องเก่าๆ สุกหลาย
เออ
แต่มันเกิด มันอย่าสามข้าวโพด หนึ่ง อันดับหนึ่ง สามนี่บ่ทันกันครับ เป็นมื้อสองมื้อสิบ่ทันกันข้าวโพด
ครับ
อย่าเด็ดขาดเลย อย่าสาม เครื่องสุกนี่ ผมอยากได้เครื่องใหม่ๆ เด้อ บอกจริงๆ ว่าให้มันได้ นี่แหละมันเกิดแบบนี้เลย
อันนี้พ่อใส่เครื่องใหม่หมดเลยบ่เนี่ย
ครับ ก็บ่ใหม่ดอก ก็ปีมันหัน แต่ว่าเฮาก็ต้องเช็คเบิ่งเครื่องว่ามันอัตราส่วนไว้ คือการงอกนี่ล่ะ นี่เฮากันนี่แหละ แนมเบิ่งเลยว่ามันเกิดหรือมันบ่ได้เว้น มันตรงไป 2 1 2 1 หยังเฮาโอเค มันก็ได้
ครับ
เออ นี่ล่ะปัญหาหนึ่ง หลายอย่าง การปลูกอาหารสัตว์ก็นั่นล่ะ กับเครื่องสุกนำ บางคนก็สิคิดว่าบ่เข้าใจว่ามัน โอ้ เป็นหยังคือบ่เกิดบ่งอก อย่ามาเทียบ บ่แม่นนะ มันก็ขึ้นกับเครื่องสุกของนำ
เครื่องก็มีผลเนาะ
เครื่องก็มีผลครับ การเปลี่ยนจานเป็นหยัง มันหลายอย่างหลายประเด็นอยู่
ถ้าเป็นเฮาสิซื้อเครื่องสิเอาราคาประมาณส่ำใด
2,000 กว่าบาทนี่แหละครับมันก็ไม่ธรรมดาครับ
2,000 ขึ้น
มันได้เบิดแหละ เขาเปลี่ยนได้ตลอดแหละ
แต่ให้มันใหม่ๆ เนาะ
เออ มันใหม่ๆ เฮามาเบิ่งเวลาเนี่ย เฮาก็เปลี่ยนจานเปลี่ยนหยัง เฮาก็เบิ่งเอา
ครับ
ดู
แต่เรื่องความชื้นของดินก็สิมีผลแม่นบ่ตอน
แม่นครับ เรื่องการตีนี่มันก็นี่แหละ เอาคำนวณเบิ่ง นี่เฮาได้ปลูกแต่หัวปีมันก็ได้เปรียบหมู่
ครับ
เกิดได้ไว เฮาก็บ่ต้องเสียเวลาหลาย
เอานะครับ ไผสิลองปลูกก็ลองโทรมาสอบถามพ่อเบิ่งครับ นะครับ ข้าวโพดแบบอาหารสัตว์นะครับ นี่เพิ่นปลูก 18 ไร่ ผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ เวลามันใหญ่ขึ้นมานะครับ พี่น้องจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง
อีก 20 โอเคครับ มื้อทดสอบเบิ่งก็ได้
มื้อนี้พ้อกับพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ